สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่นะครับ วันนี้ก็คลิปก็ค่อนข้างจะยาวหน่อย 3 นาทีขึ้นนะครับแก้วนี้เป็นแก้วโปรดนะครับ เป็นอเมริกาโน่ส้มนะครับ ก็มาลองทำแล้วก็ชิมดูนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหน ก่อนอื่นก็ต้องไปสกัดกาแฟนะครับ สกัดกาแฟก็จะได้ช็อตนะครับ ลองดูครับ
Yes!
กาแฟที่ใช้เป็นกาแฟบราซิลเซโรโดนะครับ ปริมาณกาแฟ 18 กรัม ระหว่างที่รอสกัดอยู่นะครับ ปริมาณน้ำกาแฟผมจะใช้อยู่ที่ 40 ml นะครับ สกัดออกมาแล้วก็จะมีครีมานะครับ ประมาณนี้เลย
Wow!
นี่คือประมาณ 40 ml นะครับ ถ้าเป็นกาแฟใหม่นะครับครีมาก็จะ หนาแล้วก็ผมสกัดให้ครีมาเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ส่วนผสม ส้ม 80 ml พอใส่น้ำแข็งแล้ว ต่อไปก็เป็นโซดานะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับ ประมาณ 60 ml การเพิ่มโซดาจะทำให้ รสชาติมีความซ่าแล้วก็ ทำให้สดชื่นมากขึ้นนะครับ
Yes!
หลังจากนั้นก็มา เทกาแฟใส่นะ เรียบร้อยครับ นี่คือ อเมริกาโน่แก้วโปรดวันนี้นะครับ ก็จะมีด้านล่างจะเป็นส้มผสมโซดาทำให้ซ่าขึ้น แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นกาแฟอเมริกาโน่บราซิล 100%คั่วกลางนะครับ มาลองชิมดูครับ นี่คือแก้วโปรดของวันนี้ สวัสดีครับ